ส่องแนวรบอีสานเหนือ สุดารัตน์งัดแผนสยบอุ๊งอิ๊งชูบ้านใหญ่ห้าดาวเด่น ทสท.หยุดแลนด์สไลด์ แบรนด์หญิงหน่อยยังเจาะตลาดรากหญ้าได้ดีกว่าแบรนด์เสี่ยหนู แบรนด์นี้ขายได้สุดารัตน์เจาะฐานอีสานอุ๊งอิ๊งส่องห้าดาวเด่นไทยสร้างไทยนำร่องแผนหยุดแลนด์สไลด์ อีสานโพลเผยสำรวจ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ติดอันดับท็อปไฟว์นักการเมืองแห่งปี ติดต่อกันเป็นปีปีที่สามซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจยิ่ง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยได้นำแกนนำพรรค ทสทและผู้สมัครสสในภาคอีสาน ร่วมสัมมนาเรื่องกลยุทธ์สู่ชัยชนะในสนามเลือกตั้งที่จะมาถึงที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด เกจิการเมืองประเมินว่าสุดารัตน์ยังมีความหวังที่เจาะพื้นที่สสเขตในภาคอีสานให้ได้ เพราะมีสองปัจจัยคือกระแสหญิงหน่อยขวัญใจไทยบ้าน และฐานคะแนนนิยมส่วนตัวของผู้สมัครสสมองภาพรวมแบรนด์สุดารัตน์ไทยสร้างไทยยังขายได้อีสานต่างจากแบรนด์ภูมิใจไทยที่คนอีสานส่วนใหญ่ฝังใจจำกับวีรกรรมเนวินที่แตกหักกับนายใหญ่ ในการรวมผู้สมัครสสอีสานของสุดารัตน์ปรากฏว่ามีการแนะนำตัวเสี่ยเสี่ยอีทสิทธิชัยโคสุรัตน์อดีตสสอุบลหกสมัย ซึ่งสมัยที่แล้วเสี่ยอีทช่วยพรรคพลังประชารัฐ เสี่ยอีทน่าจะเข้ามาช่วยคุณหญิงหน่อยเจาะพื้นที่เมืองอุบลสองเขตคือเขตหนึ่งและเขตหกใครจะรู้ว่าอำเภอเขมราฐเป็นฐานการเมืองของตระกูลโคสุรัตน์คือที่ชาวบ้านเรียกว่าอาณาจักรสอเขมราชกรุ๊ปหรือบ้านใหญ่สอเขมราช การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเสี่ยอีทสิทธิชัยช่วยพี่ชายเสี่ยอู๊ดธนสิทธิ์โคสุรัตน์เป็นสสเขตหกพรรคพลังประชารัฐตอนหลังเสี่ยอู๊ดย้ายไปพรรคเศรษฐกิจไทยและจบที่พรรคภูมิใจไทย แสดงว่าเสี่ยอีทต้องช่วยเซฟบุญธรรมแข่งกับเสี่ยอู๊ดพรรคภูมิใจไทยกลายเป็นศึกสายเลือดสอเขมราช คุณหญิงสุดารัตน์โชคดีที่ได้นักการเมืองบ้านใหญ่ทิ้งค่ายเสี่ยหนูมาสบค่ายคุณหญิงหน่อยจึงมีความหวังที่จะเจาะฐานสีแดงของพรรคเพื่อไทยได้อย่างน้อยสามเขต อุดรธานีเขตสามโชคเสมออดีตนายกเทศมนตรีเมืองบ้านดุงลงสนามมาสองรอบในสีเสื้อภูมิใจไทยแต่ก็พ่ายขจิตชัยนิคมสสอุดรเพื่อไทย ชาวบ้านเรียกร้องให้โชคเสมอหาสีเสื้อตัวใหม่เพราะคนอุดรธานีบ่มักพรรคเนวิน เมื่อได้แบรนด์คุณหญิงหน่อยมาขายก็มีเสียงตอบรับค่อนข้างดี เช่นเดียวกับหลังธุรพลนายกอบตเชียงวะเชียงว่างสวมเสื้อภูมิใจไทยลงสนามผิดหวังสองหน สมัยหน้าหลังเชื่อว่าจะเอาชนะอนันต์ศรีศรีพันธ์สสอุดรพรรคเพื่อไทยเพราะแบรนด์สุดารัตน์ กาฬสินธุ์เขตสองเจ๊นางวันเพ็ญ เศรษฐรักษาสวมเสื้อภูมิใจไทยลงสนามสองหนแพ้รวดคราวนี้จึงเปลี่ยนสีเสื้อตัวใหม่ตามคำเรียกร้องของชาวบ้าน สมัยหน้าเจ๊นางเจ๊นางวันเพ็ญ ครับ น่าจะเอาชนะวีรวัฒน์ โอสถานุเคราะห์สสกาฬสินธุ์เพื่อไทยวัยแปดสิบกว่าปีไปได้เนื่องจากสสกุ้งอายุเยอะ และอาศัยต้นทุนของภรรยา อดีตสสกาฬสินธุ์ทำงานในพื้นที่ กรณีของโชคเสมอหลังและเจ๊นางวันเพ็ญแต่ละคนมีฐานเสียงส่วนตัวแน่น แต่พ่ายแพ้เพราะกระแสพรรคเป็นรองเมื่อย้ายมาสังกัดค่ายใหม่ ได้แบรนด์สุดารัตน์จึงมีลุ้นกว่าครั้งที่ผ่านมาอย่างแน่นอน เป็นที่มาของผ่าแผนสยบแดงอีสาน ของคุณหญิงสุดารัตน์ ขอบคุณครับ